สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตักจะมาพูดถึงเรื่องทารกอายุครรภ์หนึ่งเดือน ลูกในครรภ์จะหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ แม้ว่าหน้าตาของลูกจะยังไม่พัฒนาขึ้นเป็นรูปเป็นร่างในช่วงตั้งครรภ์เดือนแรกนะคะ แต่ตาหูและปากของทารกจะเริ่มปรากฏให้เห็นลางๆแล้วค่ะ ลูกน้อยของคุณแม่ก็คือส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์ของ ดี เอ็น เอ ระหว่างคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะยังไม่เป็นรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนจนกว่าเขาจะออกมาสู่โลกภายนอก รวมถึงความสูงสีผมสีผิวสีตา ส่วนลักษณะนิสัยบางอย่างจะถูกกำหนดโดยโครโมโซมคู่ที่ สี่สิบหก ในช่วงปฏิสนธิค่ะ ในช่วงอายุครรภ์หกสัปดาห์แรกเนี้ย คุณแม่ตั้งครรภ์จะมีอาการอ่อนเพลีย ซึ่งเป็นสัญญาณแรกของการตั้งครรภ์ ในช่วงนี้ทารกน้อยในครรภ์จะโตขึ้นประมาณ หนึ่งเซนติเมตรกว่าๆ ประมาณสักเม็ดข้าวสารนะคะ ตัวเล็กมากๆเลย แต่หูตาจมูกเริ่มปรากฏแล้วนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเล็กมากๆ แค่เม็ดข้าวสารนะคะ แต่มันจะมีตุ่มๆ ตะปุ่มตะป่ำเพื่อที่จะพัฒนาเป็นตาหูจมูกปากค่ะ ซึ่งเป็นพัฒนาการที่น่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวสำหรับอายุครรภ์ช่วงนี้นะคะ คุณแม่รู้หรือเปล่าคะ ว่าในช่วงเดือนที่สองเนี่ย ทารกในครรภ์ก็จะเริ่มขยับได้แล้วนะคะ เขาสามารถเคลื่อนไหวได้แล้ว เพียงแต่ว่าคุณแม่จะยังไม่รู้สึกตัว เพราะว่าเขายังตัวเล็กมากๆอยู่นั่นเองค่ะคุณแม่ ส่วนสมองของทารกนะคะ ก็จะเริ่มพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาที่ลูกน้อยอยู่ในครรภ์กระทั่งคลอดค่ะ ในช่วง หก สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์ก็คือช่วงเดือนแรกถึงเดือนครึ่งนะคะ สมองของทารกจะเริ่มแบ่งออกเป็นซีกซ้ายและซีกขวาอย่างชัดเจน แต่ไม่ได้มีเพียงสมองเท่านั้นที่กำลังพัฒนาเป็นรูปเป็นร่างนะคะ เมื่อลูกในครรภ์อายุครบ สอง เดือน หัวใจและระบบไหลเวียนเลือดจะเริ่มพัฒนาขึ้นเช่นกันค่ะ นั่นหมายความว่าหัวใจของทารกอีกดวงจะเริ่มเต้นอยู่ในตัวคุณแม่แล้วนะคะ และเต้นเร็วกว่าหัวใจของคุณแม่สองเท่าเลยทีเดียวค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่า พัฒนาการของเจ้าตัวเล็กในช่วงเดือนที่สองจะมีอะไรบ้างค่ะ